ช่วงที่ผมอยู่สิงคโปร์เนี่ยก็เป็นช่วงที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะ พวกสายลับต่างๆนะ Secret Agent นะ Secret Conclave นะของประเทศต่างๆ เขามาประชุมกันที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ เออตลกดีนะครับ The meeting organized by เอ่อ Singapore government นะครับถูกจัดโดย Singapore government นะฮะแล้ว has been uh, discreet นะ separate venue ก็มีการประชุมแยกออกไปต่างหากเลยนะครับ การประชุมเนี่ยอยู่ที่เอ่อ Director of National Intelligence นะวีฮังวีนก็ ยู เอส ก็มีเข้าร่วมด้วยนะ โดยตัวแทนฝั่ง ยู เอส เนี่ยก็เป็น National Intelligence นะครับ เอ่อ Avril นะครับ Haines นะฮะคนนี้นะฮะเธอคนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งอเมริกานะครับ แน่นอนละครับฝั่งจีนก็ส่งมาด้วยนะครับ เราประชุมกันเอ่อแชง Shangri-La Dialogue นะครับ ซึ่งผลต้องออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการชนกันในเวทีย่อยนะครับคือผู้นำตรงๆยังไม่มาชนกัน แต่ว่าเอาไอ้ เอาแบบนี้มาชนกันก่อน ซึ่งมันได้น้ำได้เนื้อนะ มันจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลดีนะ แล้วมาซัดกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ ทั้งจีนทั้งสหรัฐเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็จัดหนักจัดเต็มกันนะครับ เอ่อพอสรุปนะผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับการประชุมครั้งนี้นะต้องบอกว่า เอ่อเป็นความลับนะประชุมครั้งนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรออกมาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าแหล่งข่าวนะครับ หลายๆข่าวมีทั้งหมด ห้า แหล่งข่าวที่ผมไปหามานะครับหนึ่งในนั้นมี ซี เอ็น บี ซี มี Bloomberg มีหลายข่าวที่ ที่ไม่รู้แหละเขาเล่ามาอีกทีแล้วกันนะทั้งหมดนี้ไม่ไม่ไม่ได้ confirm นะครับแต่เล่ามาจากข้างในนะบอกว่า ค่อนข้างมีปัญหานะครับจีนกับอเมริกาเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องในมุมของไต้หวันนะฮะในมุมของไต้หวันว่าไต้หวันจะเอายังไงนะแล้วว่านโยบายของจีนเนี่ยมองไต้หวันอย่างหนึ่งในขณะที่อเมริกามองไต้หวันอีกอย่างหนึ่งแล้วทะเลาะกันเรื่องนี้นะนี่คือสิ่งที่ น่าสนใจ ต้องบอกว่าทะเลาะกันนะฮะแล้วก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะอันนี้รายงานของ Bloomberg ก็มองไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าแหล่งข่าวรายงานมาว่า เฮ้ยหลังจากคุยกันแล้วเนี่ยเหมือนทำให้ทุกคนเป็นห่วงว่าอาจจะเกิด another Ukraine นะที่ไต้หวันนะประมาณนั้นแหละยูเครนไต้หวันจะเป็น another Ukraine หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะฮะก็อัปเดตเพื่อนๆฟังแล้วกันว่าเขามีการคุยกันที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ